คุณหนูแห่งตระกูลร่ำรวยที่ป่วยเป็นโรคประหลาด ณ คฤหาสน์ใหญ่ริมเนินเขา ตระกูลเหอหลิง เป็นหนึ่งในตระกูลที่ร่ำรวยและทรงอำนาจที่สุดในเมือง ทุกคนต่างอิจฉาความมั่งคั่งและชีวิตที่สมบูรณ์แบบของพวกเขา แต่สิ่งที่คนภายนอกไม่รู้คือ ภายในรั้วสูงนั้น ซ่อนความลับดำมืดที่แม้เงินทองก็ไม่อาจแก้ไขได้ หลินหลัน ลูกสาวคนเดียวของตระกูล อายุเพียง สิบหก ปี งดงามราวหยกขาว ทั้งบ่าวไพร่และแขกผู้มาเยือนต่างชื่นชมเธอ แต่ตั้งแต่เล็ก เธอกลับมีอาการเจ็บป่วยประหลาด บางคืนร่างกายแข็งเกร็ง หายใจติดขัด บางคืนผิวหนังซีดขาวเย็นเฉียบราวกับศพ และบางครั้งดวงตาของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ราวกับวิญญาณอื่นกำลังสิงสู่ ตระกูลเหอหลิงจ้างหมอจากทั่วสารทิศ บ้างว่าเป็นโรคลม บ้างว่าเป็นพิษสะสม แต่ไม่มียารักษาใดได้ผล ทุกครั้งที่หมอเข้ามาตรวจ มักกลับออกไปด้วยสีหน้าซีดเผือด บางคนถึงขั้นล้มป่วยเองโดยไม่ทราบสาเหตุ คืนหนึ่ง บ่าวคนสนิทแอบได้ยินท่านพ่อและท่านแม่ ถกเถียงกันเสียงสั่น เราควรบอกความจริงแก่นางแล้ว ไม่ได้ หากรู้ว่าเลือดตระกูลเรามีคำสาป ชื่อเสียงเราจะพังหมด บ่าวคนนั้นจึงเข้าใจว่า อาการของคุณหนูไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่เกี่ยวพันกับอดีตของตระกูล คืนเดือนเพ็ญ หลินหลันถูกคลื่นอาการแปลกประหลาดโจมตี ร่างกายสั่นสะท้าน ผิวหนังแตกลายราวรากไม้ และจากรอยแตกนั้น มีเงาดำคลืบคลานออกมา รูปร่างคล้ายงูเลื้อยไปทั่วห้อง เสียงกระซิบก้องขึ้นในหัวเธอ เจ้าคือทายาทแห่งพันธะ เจ้าต้องเป็นสะพานระหว่างโลกคนเป็นและโลกวิญญาณ ท้ายที่สุดหลินหลันได้รู้ความจริงจากยายเฒ่าที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก ตระกูลเหอหลิงเคยร่ำรวยจากการทำสัญญากับวิญญาณใต้ดิน เมื่อหลายชั่วอายุคนก่อน แลกกับทรัพย์สมบัติและอำนาจ ลูกหลานที่เกิดมาหนึ่งรุ่นเว้นหนึ่งรุ่น จะถูกเลือกให้เป็นร่างทรง และหลินหลัน คือผู้ถูกเลือกในรุ่นนี้ เมื่อความจริงกระจ่าง หลินหลันร้องไห้และถามตนเองว่า นี่ข้าจะไม่มีวันหายป่วยเลยใช่หรือไม่ แต่ยายเฒ่าตอบว่า มันไม่ใช่ความเจ็บป่วย หากเจ้าเรียนรู้จะควบคุม เจ้าอาจกลายเป็นผู้ทรงพลังที่สุดในตระกูล หลินหลันตัดสินใจไม่ยอมเป็นเพียงเหยื่อของคำสาปอีกต่อไป เธอฝึกควบคุมเงาดำในกาย จนมันกลายเป็นพลังที่ทั้งน่าหวาดกลัวและน่าเคารพ ต่อมาผู้คนเล่าขานกันว่า คุณหนูแห่งตระกูลเหอหลิงมิได้เป็นเพียงหญิงสาวผู้ป่วย แต่เป็นเทพีเงาดำผู้ครอบครองทั้งความงามและพลังลี้ลับ ที่แม้เงินทองใดๆ ต้องไม่อาจเทียบได้